สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้าที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ สินค้าที่ผมจะแนะนำในเช้าวันนี้ก็เป็นหัวไชโป๊นะครับ หัวไชโป๊ดอง นะครับ หัวไชโป๊ดอง มีหลายแบบนะครับ มีหลายแบบ อันนี้ก็หั่นแบบลูกเต๋าครับ หั่นแบบลูกเต๋า นะครับ นี่แบบหั่นแบบลูกเต๋า เป็นหัวไชโป๊ดองคุณภาพจากจังหวัดราชบุรีนะครับ ถ้าท่านอยากจะสนับสนุนเกษตรกร นะครับ ผลิตสินค้าโอท็อปดีๆ มีคุณภาพนะครับ มานำเสนอ ผมขอเสนอหัวไชโป๊ จากราชบุรีนะครับ อันนี้หั่นแบบลูกเต๋านะครับ อันนี้เป็น แบบชิ้นใหญ่ นะครับ แบบชิ้นใหญ่เลยอันนี้นะครับ แบบชิ้นใหญ่ อันนี้ ก็หั่นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ หั่นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ แบบนี้ก็แบบฝอยนะครับ แบบฝอยนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปผัดกับไข่กินกับข้าวต้มนะครับ อันนี้ก็คือแบบเส้นนะครับ แบบเส้นมีทั้งหมด 5 แบบด้วยกันนะครับ ถามว่า ถุงใหญ่ๆขนาดนี้ขายเท่าไหร่ ขาย 70 บาทเท่านั้นในช่วงแนะนำนะครับ เหมาะสำหรับ ทำอาหาร ทานกันในครอบครัวนะจะเอาไปยำก็ได้นะครับ เอาไปยำกับไข่เค็ม ไปยำกับกุ้งแห้ง หรือจะให้ดีนะครับ ผัดกับไข่นะครับ รับรองอร่อยนะครับ ทานกันในครอบครัวให้มีความสุขนะครับ 70 บาทเท่านั้นนะครับ สินค้าดีมีคุณภาพสนับสนุนโอท็อป จากดร.แดง ขอบคุณครับ